รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืน สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรนิว สามสิบสอง กับผมหนุ่มเจียระอิสรพงษ์เตชะแก้วนะครับเจอกันทุกเช้าวันอาทิตย์ หกโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีหมายเลข สามสิบสอง นะครับ เริ่มต้นในช่วงแรกของเรานะครับกับช่วงรอบวันทันเหตุการณ์มีข่าวสารของภาคการเกษตรทั้งของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรรวมถึงของภาครัฐมาฝากคุณผู้ชมด้วยมีข่าวสารอะไรบ้างน่าสนใจไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
ถิ่นภาคอีสาน บ้านเฮามักแล้ง มีแต่ดินแดง แอ่งน้ำใช้สอย เพาะปลูกทำนา ปัญหาเป็นร้อย ความหวังเลื่อนลอย เกษตรกรในภาคอีสานมักประสบปัญหาที่ควบคุมไม่ได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นเพื่อที่จะฝ่าฟันอุปสรรคแล้ว ชาวนาชาวสวนไม่เคยคิดยอมแพ้ ไม่เคยคิดถอยหลัง เรากรมพัฒนาที่ดิน และสถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬ ภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานที่ส่งเสริมการเกษตร สำรวจ วิเคราะห์ จำแนกดิน และสำมะโนที่ดิน เพื่อให้พืชผลได้เติบโตอย่างเต็มศักยภาพ
สุรชาติมาลาศรีนะครับเป็นรองอธิบดีกรมพัฒนาที่ดินโครงการจัดการน้ำทั้งบนดินและใต้ดินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อันหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของการรับมือกับภัยธรรมชาตินะครับการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดินไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนความอุดมสมบูรณ์กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่นะครับในส่วนของส่วนประกอบของโครงการนะครับก็จะแยกเป็นสามส่วนใหญ่ๆนะครับอันแรกก็คือเรื่องของการขุดสระเก็บน้ำอันที่สองก็จะเป็นเรื่องของระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์พร้อมระบบกระจายน้ำในส่วนที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเรื่องระบบอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับในการปรับความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ดินของเกษตรกรในพื้นที่ครับพืชที่เกษตรกรปลูกเนี่ยบางช่วงเวลามันจะขาดน้ำไม่ได้หรือถ้าขาดน้ำแล้วก็ผลผลิตก็จะน้อยหรือด้อยลงนะครับเราก็จะพยายามไปเติมเต็มในเรื่องนี้นะครับอาทิเช่นพืชผลที่เกษตรกรปลูกที่เป็นไม้สวนไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดนะครับหรือว่าเป็นพืชอายุสั้นพวกกล้วยหรือพืชผักเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องใช้น้ำโครงการนี้ก็จะตอบโจทย์เรื่องดังกล่าวได้ซึ่งเกษตรกรหากได้รับสิ่งที่ดีๆอย่างนี้นะครับเรื่องผลผลิตเรื่องราคาเรื่องของความเป็นอยู่แล้วก็อื่นๆตามมาอีกเป็นองค์ประกอบกันทั้งหมดนะครับยืนยันในชั้นต้นได้ว่าความยั่งยืนของโครงการนะครับแล้วก็ตัวเกษตรกรก็คงได้รับผลผลิตผลิตผลที่ดี จากโครงการนี้ต่อไปครับ โครงการดังกล่าวนี้เป็นการยกระดับรายได้นะครับ ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะครับ เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์นะครับ เกิดความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็คงจะเป็นผลตอบรับที่ดีในกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ต่อไปครับ
เกษตรกรสามารถผลิตผลไม้และพืชผักที่มีคุณภาพสูง โดยเฉพาะทุเรียนที่มีการจัดการน้ำอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ผลมีขนาดเท่ากัน สุกพร้อมกัน และรสชาติอร่อย มังคุดและเงาะก็ให้ผลผลิตดี รสชาติดี ปลอดโรค และแมลง ไม่ต้องใช้สารเคมีในสวน ช่วยลดต้นทุน และเพิ่มรายได้อย่างยั่งยืน
สวัสดีครับ ผมนายพัชรพลคาดบัวผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬครับ จากปัญหาภัยแล้งซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อการเกษตร จึงส่งผลเสียหายกับประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นส่วนใหญ่นะครับ พื้นดินขาดความชุ่มชื้น พืชขาดน้ำชะงักการเจริญเติบโต ผลผลิตที่ได้มีปริมาณลดลง และคุณภาพต่ำจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีมาตรการเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างเป็นระบบสถานีพัฒนาที่ดินบึงกาฬจึงได้คัดเลือกพื้นที่ตำบลสีชมพูอำเภอโซ่พิสัยเข้าร่วมโครงการบริหารจัดการน้ำทั้งบนดินและใต้ดินในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้งนะครับเพื่อเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรนะครับ
ผมนายจินคำยอดครับผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะครับก็คือมีน้ำใช้เพียงพอในช่วงฤดูแล้งนะครับแล้วก็มีการได้นำพวกปุ๋ยหมักโดโลไมต์พวกวัสดุปรับปรุงดินซึ่งได้นำเข้ามาใช้อยู่ที่สวนครับก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีเพราะว่าในส่วนของการดำเนินการในโครงการตัวนี้นะจะช่วยเกษตรกรลดต้นทุนแล้วก็จะเพิ่มผลผลิตมากขึ้นครับดดีขึ้นจากเดิมสามารถปลูกพืชได้ตลอดปีเนื่องจากว่าเรามีน้ำมีวัสดุปรับปรุงดินเพิ่มขึ้นผลที่ได้ก็คือว่าเราสามารถที่จะปลูกพืชได้หลากหลายชนิดขึ้นทางพัฒนาที่ดินบึงกาฬได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการทำการเกษตรในส่วนของการต่อยอดก็อยากจะขอในส่วนของปัจจัยในการผลิตอย่างเช่นพวกโดโลไมต์พวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกหรือกากน้ำตาลหรือพวกสารพอดอในสิ่งที่มีความจำเป็นกับการทำวัสดุในการที่จะนำทำปุ๋ยหมักที่จะมาใช้ในสวนครับก็ต้องขอขอบคุณทางท่านผอ.กรมที่ดินนะครับแล้วก็ทางท่านท่านรองแล้วก็ทางหัวหน้าทุกท่านครับที่มีส่วนรับผิดชอบในส่วนของงานตรงนี้นะครับ
ภัยแล้ง แม้เป็นภัยที่แก้ให้หายขาดไม่ได้ แต่ชาวบึงกาฬไม่ได้สู้เพียงลำพัง เรามุ่งมั่นสร้างความมั่นคงของอาชีพเกษตร และยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรอย่างตั้งใจ เพื่อชีวิตที่ยั่งยืน
น้ำบนดิน น้ำใต้ดิน
ดีแท้แท้เฮ้
และนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงแรกเท่านั้นนะครับสำหรับช่วงหน้ายังมีอาชีพมาฝากคุณผู้ชมด้วยจะเป็นอาชีพอะไรนั้นพักกันสักครู่เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ